ครับสวัสดีครับพบกับผมลุงน้อยชาวไร่ครับ ก็พามาดูรถ ขุดมันรถเข็นมันเพื่อนวันนี้ วันนี้ขุดอยู่ท้ายตลาด ท้ายตลาดสมหวังเนี่ยนะเพื่อน นี่ชุดนี้ ชุดของพี่ ทองคำเพื่อน พี่ทองคำบ้านเปาะสวองนะ นี่นะเพื่อนหัวดีด้วยมันนะ ช่วงล่างมันก็จะเน่านะเพื่อนนะ ก็จะมีได้ก็มีได้ช่วงบนๆเนี่ย วันนี้มาด้วยกันก็ ห้าคันเพื่อน คันนู้นขึ้นไปยืนบนถนนนะ ดินยังเละอยู่เลยนะเพื่อนเนี่ย ช่วงล่างน้ำขังเต็มเลยนะน่ะ นี่ก็สุดนะเพื่อนลางๆรอเนี่ย ช่วงคุณไม่ได้ถ่ายดูเพื่อนลุงน้อยเพิ่งมาจากไร่นะ ไปเก็บพริก เก็บยังไม่เสร็จเลยละมาก่อนเพื่อน ละมา ถ่ายรถให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ดูก่อนนะเพื่อนคันนี้เป็นยันมา ที เอฟ หนึ่งร้อยยี่สิบนะคันนี้
ตรงนี้ได้ปะ แท่นเครื่องเอา
ดินนวดหมดเลยนะเพื่อนเนี่ย ขนาดรถ เนี่ยนะเพื่อนเนี่ย ขนาดรถนี่ยังยวบ นี่ก็เป็นเจ้าของทีมงานเพื่อนเนี่ย พี่พลนะ
ลองไม่ได้นะ
เพื่อนตัวหน้า รู้สึกว่าเหมือนจะฉีกกันนะตัวหน้า
ได้ปะ
นี่นะเพื่อนนะ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายดูให้ดูใกล้ๆนะเนี่ยเหมือนจะฉีก
ลองดูก็ได้
ก็เดี๋ยวดูกันนะ
ลองลองดูลง
ขยับนิดเดียวนะเพื่อน ดึงตัวหน้าฉีกกันนะ ตรงนี้เข้าไปเกาะรู้สึกว่าจะเกาะเอาเกาะช่วยแท่นเครื่องนะ
รอปะโทษเดี๋ยวรอรถอีกคันมาก่อน
เพื่อนต้องรอรถอีกคันนะ เพื่อนเพื่อนเฉาะล่างแล้วนะ วันนี้เฉาะล่างแล้วก็แบกขึ้นกันนะเพื่อน นี่ก็เก็บมา จะถึงถนนแล้วเพื่อนเนี่ย นี่คันนี้ก็เป็นยันมา ที เอฟ ร้อยห้าสิบนั่นเพื่อนคันนี้ เห็นไหม โค้งเป็นโค้งกระทิงกันเพื่อนเนี่ย ลูกเตะเดียวคันนี้นะ นี่นะ เจ้าของรถเพื่อนนะ คือโอ๊ต อู่สมพงษ์การบ่อถ้ำเพื่อนเนี่ย ต่อที่แต่จะเป็นอู่ช่างพงนะ นี่นะ มันก็มี เอฟ ซี นะถามถามลุงน้อยว่าเผา เผาลอยนี่ ราคาประมาณเท่าไหร่ ก็เมื่อวาน มีคนทักมาหาลุงน้อยนะ มีคนขายเพื่อนขายเผาลอย ยกชุดเลย เอามาถึงก็ใส่ได้เลยนะ เห็นเขาบอกขายแปดพันเพื่อนอยู่ที่แถวบ่อถ้ำเนี่ย เพื่อนเดี๋ยวช่วงรอรถเดี๋ยวลุงน้อยจะ ไปเดินรีวิวคันอื่นให้ดูนะเพื่อนเนี่ยนะหมันหัวสวยๆนะ เยอะเนี่ยขึ้นอ่ะ จะเต็มคันแล้วเพื่อน ลุงน้อย หมัวไปไล่มาเพิ่งมาถึงเพื่อน ครับเดี๋ยวไปดูคันอื่นกันต่อเพื่อนเนี่ยโอ้โห นี่หัวดีๆกันเลยนะหัวใหญ่ๆเนี่ย มานี่หัวใหญ่ๆใหญ่ๆนั่นเลย หัวใหญ่ไปเลยนะเพื่อน หัวสวยดีจังเลย จะได้ช่องล่างเน่าใช่เนาะ ปีนี้ฝนดีเกินเพื่อน ฝนดีปลายปีเพื่อนคันนี้เป็น อาร์ ที นะคันนี้เป็น อาร์ ที ร้อยสี่ นี่นะ คันนี้เป็น อาร์ ที ร้อยสี่พัด โครงเป็น เดี๋ยวนะเพื่อน โครงเป็นลิ้มนะโครงลิ้มจิ้มเสง อันนี้ก็ลูกเตะเดียวด้วยนะ นี่ก็ได้เยอะแล้วนะหมดรถอ่ะ โกนสวยๆนะเพื่อนเนี่ย เดี๋ยวไปดูสองคันนู้นนะเพื่อนนะ มันหัวดีนะเพื่อนเนี่ยเชาะข้างล่างกันทั้งนั้นเลยนะ นี่หัวใหญ่ๆกันเลย โหดินน่วมเพื่อนเนี่ย หน้าลุงน้อยเดินดินยังน่วมน่วมเลยนะ เพื่อนมาดูคันนี้ คันนี้จะขยับขึ้นมาแล้ว คันนี้จะหมดแล้วเพื่อนเนี่ย หัวใหญ่หัวใหญ่มากเลยเนี่ย หัวเบ้อเร่อเลย ของลุงน้อยใหญ่มันใหญ่อย่างนี้มันก็ดีเพื่อน อันนี้ก็เป็น ที เอฟ ร้อยห้าสิบนะเพื่อน เนี่ยเพื่อนโอ้โหหัวใหญ่ๆเลย
ช่วงนี้จอก เดี๋ยวช่วง
อืมหอบเลยเพื่อนกันเนี้ย
จอก
เห็นไหมลุงน้อยเห็นหัวมันเพื่อนเนี่ยหัวมันหมกดินอยู่นะ อย่างงั้นคือเพื่อนเพื่อนหัวยาวเลย
เดี๋ยวผมเดินหน้าไปปุ๊บถอยหลังมา
เนี่ยเพื่อน ยันมาร้อยห้าสิบ ดันเลยนะเพื่อน
ย่อมาย่อมา
เพื่อนช่วงกระแทกนะช่วงกระแทกอันตรายนะเพื่อน
เกียร์เกียร์ เกียร์เกียร์
เจอจะ นั่นนะนั่นเพื่อนนะ อูดล้อ ในเกียร์ดินที่ล้อตั้งหน่อยก็ใช้ได้นะเพื่อนนะ รถคันนี้ก็เขียนว่าน็อตนะเพื่อนเจ้าของรถน่าจะชื่อน็อต ล้อไม่หมดเลยนะเพื่อนดันล้อเลย ดันล้อเลยนะ นะเพื่อน เทียบร้อยห้าสิบ ยันมานะ สองเปอร์เซ็นต์เพื่อนเนี่ย ดูนะ ยุ่งการจ้าง โค้งอะไรเป็นลิ้มเพื่อนนะลิ้มยิ้มเสงเลยนะ อันนี้ก็ได้เยอะนะเพื่อนเนี่ย ดูนะลุงน้อยพาไปดู นี่เพื่อนมันหัวใหญ่กันเลยเนี่ย หัวเริ่มเลยเลยนะ มันหัวดีๆเลย เรียงกว้างนะ ดูคันเพื่อนเนี่ย นี่ก็ เจ้าของรถก็นั่งเฉาะนะ เดี๋ยวย้ายรถมางี้ก็คงจะแบกมาแบกขึ้นช่วงนี้นะ โหดินเละมากเลย ดินน่วมน่วมเลย แต่หมาหัวใหญ่ดีจังเลยนะแต่ละหน้าเพื่อนเนี่ย หมาช่วงนี้ยิ่งหัวใหญ่เลยเนี่ย อืม นี่ ดูนิ้วนี่นิ้วลุงน้อยเห็นไหม หัวมันเนี่ยโอ้โห เลื่อเลยเพื่อน นะนี่ หัวเลื่อเลย เครื่องคันนี้ก็เป็น ที เอฟ ร้อยห้าสิบเหมือนกันนะ สวยๆเลย หมายกิ๊กเลย สองลูกเตะเพื่อนนะ นี่นะ โค้งก็ทิ้งเพื่อน นี่นะ สองลูกเตะ โค้งก็ทิ้งซุปเปอร์เคสเบรกน้ำมันเพื่อนนะ เพื่อนคันนู้นจะขยับแกนะ ก็เดี๋ยวไปดูคันนู้นคันนู้นจะขยับ เดี๋ยวเขามาถ่ายคันนี้ใหม่นะคันนี้ยังไม่ขยับ เพื่อนหน้านี่ยังเละเลยนะเนี่ย ดินเละ เพื่อนขยับไปนะ โอ้ไม่ขยกขยิกเลยนะเพื่อน ขยับมานิดเดียวเอง ลำบากมากเพื่อนเนี่ย ขุดมาหน้านี้เนาะ ฝนยังไม่หมดนะ ของลุงน้อยก็ว่ารออีกสัก หน่อยก่อนให้ดินสวยๆก่อน ต้องล้างล้อเพื่อนขุดล้อ ล้างให้เป็นร่องนะ ดึงหน้ามาก็ช่วงหน้าฉีกเพื่อน อยู่หลัง เพื่อนล้อหลังไม่หมุนเลยนะแต่ขยับนะถามว่าขยับไหมขยับ โอ้ยเพื่อนล้อหลังไม่หมุนเลย ขยับทีละหน่อยนะเพื่อน ขยับทีละหน่อยทีละหน่อย เฮ้ยเพื่อนเนี่ย ข้างล่างเป็นน้ำฉ่ำเลยนะ เพราะช่วงท้ายน้ำขังน้ำยังขังอยู่เลย สี่ต่อเพื่อน เขียนข้างรถ เพื่อนนี้นะยางเพื่อนนี้ดุม ไม่ใช่เพลาลอยนะเพื่อนเนี่ยนี่จะเป็นดุมหน้ามั้งเพื่อนเนาะ เนี่ยนะน่าเป็นดุมหน้ามั้ง ผมดุมออกแหลมๆนะ เพื่อนคันนี้บางโคลนสวยๆนะเนี่ย ดูบางโคลนเพื่อน สวยๆเลยนะ สวยมากเลยบางโคลนเพื่อนขออย่างใหญ่นะคอสาลี่ดูนี่ คอเบลเลอร์เลย แป้นนี่ก็ใส่ตั้งทำเพื่อน หนาๆเลยนะ หน้าห้าเพื่อนคันนี้ ไม่ใช่หน้าสี่ก็สี่เพื่อน ข้างในเป็นหน้าสี่ด้วยนะช่วงท้ายเป็นหน้าสี่เนี่ยเพื่อนเนี่ย นี่นะ เนี่ยพอช่วงหน้านี่มาต่อนี่เป็นหน้าห้าเพื่อนเนี่ย นะนะ เพื่อนมานะขยับ เพื่อนใจดีเดี๋ยวดึงรอดึงหน้าดีกว่าดึงหน้าคันเนาะ ดึงหน้าคันแน่นอนกว่า น่าจะมานะรถ เห็นรถแวบๆมาอยู่บนถนนนะ ไม่หอมแล้วเพื่อนคันนี้ มานะเพื่อน อ๋อจะเป็นยันมารถดึงก็ดันคันดึงคันแน่นอนเพื่อนน่ะ ขึ้นแน่ มายืนขึ้นถนนแล้วนะ เพื่อนเดี๋ยวถ้ามีเวลาเดี๋ยวลุงน้อยจะ พาเพื่อน เอฟ ซี ไปดูเขาตอนน้ำมันลงด้วยนะ เดี๋ยวถ้ามีเวลาลุงน้อยจะพาไปดู เพื่อนเดี๋ยวมาดึงหน้าอีกคันนะ เพื่อนเดี๋ยวลุงน้อยหลบก่อนดีกว่า ขอดูก่อนตรงนี้จะย้อนแสงมานะเพื่อนนะ นี่ก็ย้อนแสงให้หน่อยเพื่อน แต่จะไปยืนนู้นจะขวางเขาป่ะไม่รู้นะ มาอยู่นี้ดีกว่า เดี๋ยวถอยหลังมาเพื่อน เครื่องกำลังโซ่ออกนะ
ผ่านมันจะลอยไหมน่ะ ได้ป่ะพี่ โอ้แต่มันจะไม่ถึงมันจะใกล้ผ่านนะเนี่ย ใกล้ผ่าน ใกล้ผ่าน
เห็นไหมตัวนี้เป็นยันมา ยันมาสี่เก้า นะเพื่อน ที่เปลี่ยนโซ่เพื่อนโซ่เมื่อกี้สั้นไปนะ
ใกล้ผ่าน
ช่วงนี้จะหัวน้อยกว่านั่นเพื่อนช่วงนู้นน่ะ ช่วงเหนือเหนือไปนั่นเพื่อนนะหัวดีมากเลยหัวสวยเลยนะช่วงนู้นนะเพื่อนทางนู้นก็แบกกัน ใกล้จะเสร็จเลยนะทางนู้นนะแบกกันนะ แบกกันไวมากเลยเพื่อนนะ เพื่อนก่อโซ่นะ เนี่ยเพื่อนเนี่ยดึงมากอะความหนักไม่หนักนะดึงช่วงนั้นฉีกนะเพื่อนนะเห็นไหมช่วงนั้นเดี๋ยวลุงน้อยจะเข้าไปถ่ายดูนะลุงน้อยหลบก่อน เผื่อโซ่ขาดหรืออะไรนะ แน่นอนเลยเพื่อนขึ้นแน่อย่างเงี้ยถ้าสองคันช่วยกันนะโหซุดมันตลอดเลยนะ ดินน่วมมันตลอดเลย หวานตลอดนะ
ครับฝากกดไลค์กดติดตามให้ลุงน้อยชาวไร่ด้วยครับ ครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ